ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ก็ <laughs> อย่าลืมว่าที่นี่โรงเรียนอนุบาลนะจ๊ะ เดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไม ครูไม่ใหญ่ ถึงบดบดอรรถ สุดขีดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะเราสอนแค่ระดับอนุบาลเท่านั้น ถ้าประถมมัธยมก็ต้องไปเรียนต่อกันเองนะจ๊ะ ไปศึกษาเองไปถามผู้รู้เองไปแสวงหาความรู้เอา แล้วก็เรียนเรื่อง อย่างเงี้ยลอบกรรมมากฎแห่งกรรมภพภูมิต่างๆการเวียนว่ายตายเกิด ก็เอาละอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้ก็ยังมาถึงข้อที่สิบสองอยู่ เรายังไม่ได้ตอบคำถามเลยเนี่ย ของเธอเนี่ยเพราะต้องขยายความเนื่องจากน้องแบงค์เนี่ย จะเป็นเด็กอายุสิบสามขวบนั่นเนี่ย นี่นะ แล้วก็ ไม่ค่อยคุ้นกับภาษาไทยคุ้นกับภาษาอังกฤษตั้งแต่เกิด เพราะว่ามีพี่เลี้ยงเป็นชาวต่างประเทศ นั้นครูผู้ใหญ่เลยต้องนี่ใช้เวลาตรงนี้เนิ่นนานพอสมควร เนี่ยเนาะ เพื่อจะปูทางให้เข้าใจ วันนี้ถ้า ไม่ลืมคงจะเอาแผนที่แคว้นต่างๆเพิ่มขึ้น
ไม่ไม่ลืมครับไม่ลืมครับ
ไม่ทราบเขาจะลืมไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลืมครับ
เรามาทวนคำถามข้อนี้ก่อน ลูกและครอบครัวมีความคุ้นเคยสนิทสนมกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แต่เป็นที่เคารพและมีชื่อเสียงมาก อย่างท่านผู้ใหญ่สุภชัยเนี่ยดังไปทั่วโลกเลย นี่นะ พอทานกฐิน ท่านได้ดูลูกมาก ก็เป็นสิ่งที่ลูกภาคภูมิใจ ลูกอยากทราบว่าลูกกับผู้ใหญ่ท่านนี้นะมีความสัมพันธ์กันมาอย่างไร เคยสร้างบารมีร่วมกันมาก่อนหรือไม่อย่างไรครับ นี่คำถามน้องแบงค์ที่เรายังไม่ตอบเลยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดในตอนต่อไป <laughs> เราก็ต้องมาทำความเข้าใจตรงก่อนว่าเรื่องราวพระราชาองค์ที่ออกบวชที่ เรากำลังฟังอยู่ในช่วงนี้เป็นเรื่องราวที่พระราชาองค์ที่เป็นพระอนุชา ได้ทรงเล่าให้พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ได้รับฟังในช่วงที่พระองค์ทรงเดินทาง
ไปเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี
<laughs> จำแม่น ที่แคว้นของ
พระราชาผู้ยิ่งใหญ่
พระราชาผู้ยิ่งใหญ่อ่าถูกต้องจ้ะเพราะฉะนั้นต้องจำไหม
ครับ ครับ
มันมีนักเรียนใหม่มาทุกวัน
ครับใช่
นี่มันก็ดูก็ต้องต่อยมันติดอย่างเงี้ย นักเรียนเก่าก็ต้องแนะนำนะ
ครับผม
ที่ต้องตอกย้ำกันเพราะอะไรจ๊ะ เดี๋ยวกลัวจะหาบางคนว่าออก
พาออกนอกเรื่อง
หรือออกทะเลไปงี้ไม่ใช่นะจ๊ะยังอยู่ในฝั่งอยู่
อ่าหนึ่งเรื่องเดียว
นะเรื่องเดียวกัน นี่ ยังอยู่ในเรื่องอยู่ เป็นแต่เพียงว่าเนื้อเรื่องยังดำเนินไปไม่ถึงช่วงที่น้องแบงค์ อยากจะ เข้าใจตรงนั้นอยากจะรู้เรื่องนี้จ้ะ เราก็มาทวนของเก่ากันสักหน่อย คือตอนนี้เนี่ย พระมหาเถระอดีตพระเจ้า กำลังโอ้
สบาย
สุขสบายอะไรกังวล นี่ don't worry be happy
แฮปปี้
เพราะว่า don't worry be happy นี่แหละสุขใจอะไรกังวล จึงทำให้ทรงมีพระอาการสงบนิ่ง นี่ละทวนของเก่านะจ๊ะ ก็เพราะพระอาการสงบนิ่งของพระองค์นี่แหละ จึงทำให้พระอนุชาและเหล่าข้าราชบริพารทุกคน ต่างครับพลอยเกิดอาการนิ่งตามพระองค์ไปด้วย แต่การนิ่งของทุกคนในที่นี้มันเป็นความนิ่งที่ไม่ได้เกิดจากความสงบภายใน เหมือนกับพระมหาเถระอดีตพระราชา แต่มันเป็นความนิ่งที่ปนอึ้ง แถมยังเจือความสงสัยและลุ้นระทึกใจ นี่นะจ๊ะอีกต่างหากนะจ๊ะ โดยเหตุนี้จึงทำให้ใครๆหลายคนต่างคิดฟุ้งซ่านโน่นนี่นั่นกันไปต่างๆนานาว่า เพราะเหตุใดพระมหาเถระถึงทรงนิ่งเงียบ สักขนาดนี้ แล้วพระองค์จะทรงตัดสินพระทัยยังไงกับเรื่องนี้กันแน่ พระองค์จะ say yes หรือว่าจะ say no ก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนก็ไม่รู้ นี่นะจ๊ะ อืม เนี่ยเนาะ นี่ของเก่านะจ๊ะ อืม และในระหว่างที่คนทุกคนกำลังลุ้นด้วยใจอันระทึกอยู่นั้น พระมหาเถระก็ทรงกวาดสายตา มองไปที่ทุกๆคนอย่างช้าๆ อีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็ทรงแสดงอาการนิ่ง แล้วก็ แล้วก็ นิ่งนิ่ง ซึ่งสาเหตุที่พระองค์ทรงแสดงอากัปกิริยาเช่นนี้ ทั้งนี้เป็นเพราะในช่วงนั้นพระมหาเถระ กำลังทรงทบทวนความคิดของพระองค์ และกำลังทรงตัดสินพระทัยว่า เราจะตัดสินพระทัยอย่างไรดีกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เพราะบุญในครั้งนี้ถือเป็นความตั้งใจอันมั่นของพระองค์มาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าพระองค์จะขอเป็นเจ้าของบุญกองทุนสร้างวัดในครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียว เหมือนท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีสร้างวัดพระเชตวัน ท่านเดียวอะไรเงี้ยเออ นี่นะ ถ้าตอนนั้นท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีชักชวนท่านนั้นในนี้สร้าง เขาก็คงเอากันนะแต่ไม่ เหมาหมดเนี่ยเราจะได้นึกภาพออกไง เหมา แต่วัดของเราไม่ใช่ เพราะเรากลัวคนเหมาเราก็เลยต้อง แจกจ่ายบุญนี่เนอะ เออ เลยไม่เสร็จสักที เนี่ยนะ มันต้องยืดเยื้อเดียว ครั้นพระองค์จะทรงตอบปฏิเสธที่จะไม่ให้ใครมีส่วนในบุญนี้ มันก็หาควรไม่ เพราะบุคคลที่เดินทางมาขอร่วมบุญในครั้งนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่พระองค์ทรงรักมัชมัชเออ และก็มีความผูกพันกับพระองค์มาตั้งแต่สมัยที่ พระองค์ยังทรงครองราชย์เป็นพระราชา ดังนั้นถ้าพระองค์จะตัดช่องน้อยแต่พอตัว โดยการเป็นเจ้าของบุญในครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียว มันก็คงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนักสำหรับในเวลานี้ อยู่ต่อหน้าผู้ที่เป็นที่รักอย่างนี้ และก็รักพระองค์ และยิ่งในช่วงที่พระองค์ทรงกวาดสายตามองไปที่ใบหน้าทุกคนอย่าง slowly ก็ยิ่งทำให้พระองค์ทรงมองเห็นถึงคุณงามความดีของแต่ละคน คือมองไปแล้วก็ภาพต่างๆก็เกิดขึ้น ภาพต่างๆที่เคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายและเคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังทรงครองราชย์เป็นพระราชา เพราะเป็นพระราชาถ้าไม่มี แม่ทัพในกองข้าราชบริพารก็อยู่ไม่ได้ แม่ทัพในกองข้าราชบริพารถ้าไม่มีพระราชาก็อยู่ไม่ได้ ต่างก็ต้องอยู่ด้วยกันทั้งคู่ แต่นั้นถ้าพระองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะไม่แบ่งบุญนี้ให้ใครจริงๆทุกคนที่พระองค์ทรงรัก และเขาก็รักพระองค์ก็คงจะเสียใจกันเป็นแถบนี่เสียใจ ซึ่งคนที่จะเสียใจและเจ็บปวดที่สุดในครั้งนี้ ทั้งหมดนั้นน่ะก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก นอกเสียจากตัวของพระองค์เอง นี่เลยจ้ะเออ ซึ่งประมาณว่านายเจ็บฉันก็เจ็บ สู้ไม่เจ็บด้วยกันทั้งคู่ดีกว่า แต่ในทางกลับกันพระองค์ทรงตัดสินพระทัยให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในบุญกองทุนสร้างไว้ในครั้งนี้ ความปลื้มปิติก็จะพลันบังเกิดขึ้นภายในใจของทุกคน ซึ่งรวมถึงตัวของพระองค์เองด้วย และด้วยเหตุที่บุญในครั้งนี้เป็นบุญที่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่และมีอานิสงส์มากมาก ดังนั้นถ้าหากทุกคนได้มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้ก็ จะเป็นผลทำให้ทุกคนได้อานิสงส์ผลบุญติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ อีกทั้งจะเป็นสายบุญที่ทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเกิดมาสร้างบารมีร่วมกันในภพชาติต่อไปอีกด้วย ซึ่งพระมหาเถระก็ทรงนึกทบทวนเช่นนี้ย้ำย้ำซ้ำซ้ำย้ำย้ำ อยู่นานทีเดียว จนทำให้ทุกคนในที่นั้นต่างกันนิ่งและอึ้งอยู่นาน จนแทบจะไม่ได้ยินเสียง ตึกตักของการหายใจเข้าออก จนในที่สุด พระองค์ก็พบทรงพบคำตอบ แต่พระองค์จะตัดสินพระทัยอย่างไร นี่เราค้างเมื่อวานนี้
ใช่
โปรดติดตามตอนนี้เลย
ต่อนี้
เอ
ต่อไป
อ ก็จะไปถึงตอนต่อไปเราไปดูแผนที่ สัก นิดหนึ่ง นี่ก็เป็นแผนที่ในช่วงต้นรัชกาลจะลือว่าสีที่เป็นสีสมมุติเอานะ
ครับผม
ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับใครเนี่ย
ครับ
นี่นะ นี่สีสมมุตินี่นะ
ให้สีชัดๆ
อืม นี่ ของ พระราชาผู้ยิ่งใหญ่แล้วนี่แคว้นรอบๆนี่จ้ะแคว้นกันชนแล้วก็นี่ แคว้นของพระราชาที่ออกบวช
ครับ
ต่อมาก็ ในช่วงกำลังขยายดินแดน ที่ขยายเพราะจำเป็นนะเรื่องมันจำเป็นที่บอกไปหมดแล้ว มีโจรปลอมโจรจริงอะไรต่างๆสารพัดเป็นต้นเป็นต้น เราพอจะจำกันได้นะจ๊ะ
จำได้
พอขยายเสร็จก็มาเป็นอย่างนี้ นี่จ้ะ
ครับ
ทีนี้ทีนี้มีนี่ เรา เพิ่มอีกสักนิดหน่อย
กรา
แล้วก็ดูภาพรวมๆ กลัวจะเห็น
อยากอีกครับ
เห็นแค่นี้พอ นี่ แคว้นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่
อ่า
แคว้นที่
รอบสอง
ลอบสังหารนี่นะ นี่แคว้นกันชนนี่นะ
เราไม่
มีสองแคว้น ซึ่งต่อไปเราจะได้ศึกษาที่จริงแต่เดิมเป็นแคว้นเดียวกัน
อ๋อ
แต่เหตุไฉนจึงแยกนี้ อันนี้แคว้นกับพระราชาที่ออกบวช
อ๋อ
แล้วก็นี่ก็แคว้นติดกันอีก แล้วนี่ก็แคว้นติดกันอีก
อ่า
เอองี้งี้งี้นะ
อ่า
ซึ่งเราก็จะต้องสันนิษฐานว่า หลานสาวของพระราชา เจ้าหลานเธอของพระราชาองค์ที่ออกบวชเนี่ย จะไปอยู่แคว้นไหนแคว้นนี้แคว้นนี้หรือแคว้นนี้นี้ นี้หรือเออ มันก็สิมันเป็นเรื่องที่
นี่
นี่นะ
เป็นเรื่องอย่างยิ่ง เรื่องน่าติดตาม
อืม อืมน่าติดตามทีนี้พวกก็จะไม่ได้ตอบคำถามตรงนี้ต้องหารือกันแล้วแหละ
ไม่เป็นไร รอได้
อืม
รอได้ รอได้
มัน มันจะ ยาวไปไหม
ไม่ยาวครับ
คือที่ต้องหารือเพราะว่านี่ไม่ใช่ถ่วงเวลานะ เรื่องมันโยงกันไปหมดเลย
ใช่ครับจะได้โยง
มันมันเกี่ยวพันกันไปหมดเนี่ย
ใช่
คือถ้าไม่เกี่ยวก็จะไม่เอามาเอี่ยวด้วย
ใช่
เนี่ยมันอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วเนี่ย เมื่อพระมหาเถระอดีตพระราชา ทรงเห็นถึงความตั้งใจจริงของพระอนุชา รวมถึงเราข้าราชบริพารผู้ติดตามว่าทุกคน ต่างมีความปรารถนา เห็นพ้องต้องกัน อยากที่จะร่วมบุญกองทุนสร้างวัดในครั้งนี้กับพระองค์ แบบมัสมัส
อ่า
มากมาก อีกทั้งพระองค์ก็ยังทรงเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าพระองค์ทรงยินยอมให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้
สาธุ
ด้วยเหตุนี้เนาะ
ครับ
เหตุนี้ ในสุดพระมหาเถระจึง
ได้เออ
ทรงยินยอมและยินดี
สาธุ
และพูดง่ายๆเป็นภาษา ชาวบ้านว่าโอเค
กา
ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้มีส่วนร่วมบุญกองทุนสร้างวัด ในครั้งนี้
สาธุ
ไอ้ที่พระองค์ทำอย่างนี้เพราะว่า รักเธอสุดหัวใจอะไรก็ยอม ก็โอเคเนี่ย
สาธุ
พอรักพระอนุชาแล้วก็ โอ้แม่ทัพในกองทั้งหลายข้าราชบริพารที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างนี้นะ เมื่อ พระอนุชาและเหล่าข้าราชบริพารทั้งหมดรู้ว่าพระมหาเถระทรงยินดี และยินยอม ให้พวกตนร่วมบุญในครั้งนี้ ทุกคนก็ต่างดีอกดีใจและก็ รู้สึกปลื้มปิติเบิกบานใจเป็นอย่างมากที่พวกตนจะได้มีโอกาสตักตวงบุญใหญ่ บุญใหญ่ๆในครั้งนี้เออ เห็นนะ และในบรรดาทั้งหมดนะ หมายถึงคนที่เดินทางมากราบพระมหาเถระในครั้งนี้กันนะจ๊ะ พระอนุชาดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าใครทั้งหมดในตอนนั้น
นี้
ไอ้ที่คุณผู้ใหญ่พูดแบบนี้ก็เป็นเพราะ พระอนุชาน่ะทรงแสดง อาการดีอกดีใจและปิติใจมากกว่าใครเพื่อนเลย เรียกได้ว่าเก็บอาการปิติไว้ไม่อยู่ เก็บอาการไม่อยู่เลย นี่ ดูดูไปแล้วการของพระอนุชาก็เหมือนอาการของพวกเราหลายหลายคนในวันงานกฐินที่ผ่านมา
สา
ที่ต่างก็เกิดความปลื้มปิติใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่
ห้า
เดินอมยิ้มไปยิ้มมา พระกเทพบุตรเทพธิดาเดินอัญเชิญผ้าไตรยังไงอย่างนั้น
สา
โอ้นี่เก็บอาการไว้ไม่อยู่เหมือนกัน นี่เนาะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้พระอนุชาทรงเกิดความปลื้มปิติมากกว่าใครเพื่อน ทั้งนี้เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงเกิดความปลื้มปิติแบบ ยกกำลังคูณสองนั่นเอง กล่าวคือ ปีติแรก เป็นความปีติที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่พระองค์ ทรงได้รับมอบหมายจากพระมหาเถระอดีตพระราชาให้เป็นผู้ดูแล เรื่องการก่อสร้างทั้งหมดแทนพระมหาเถระ แต่เหตุนี้จึงทำให้พระองค์ทรงรู้สึกภูมิใจดีใจและปลื้มปีติใจ นับตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมาเนี่ย พระองค์ยิ้มไปยิ้มมา พระองค์จะได้ประกอบบุญใหญ่ๆในครั้งนี้ ติดหนึ่งสมองสองมือหรือด้วยกำลังกายและกำลังสติปัญญาของพระองค์นั่นเอง
สา
ปีติที่สอง คือความปีติที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
เอา
ในวันนี้ เราเริ่มตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงทราบข่าวว่าพระมหาเถระ จะเป็นผู้ออกทุนทรัพย์ในการก่อสร้างวัดเองทั้งหมด เห็นไหมว่ามัน จำเป็นต้องรวยรวยมันดีอย่างเงี้ยมันทำเองได้หมด นี่เนาะ พระมหาเถระจะเป็นผู้ออกทุนทรัพย์ในการสร้างวัดเองทั้งหมด พระองค์ก็ทรง need and want so much much เออ คืออยากที่จะมีส่วนร่วมในบุญกองทุนสร้างวัด กับพระมหาเถระมากๆ เพียงแต่ในตอนนั้นพระมหาเถระเนี่ยยังไม่เปิดโอกาสให้พระองค์ได้มีส่วนร่วมในบุญส่วนนี้เท่านั้นเองแหละ แต่มาวันนี้เนี่ยมาถึงความปรารถนาพระองค์ก็สำเร็จผล พระองค์ยังเกิดความรู้สึกปลื้มปิติเบิกบานใจเป็นอย่างมาก ที่พระองค์จะได้มีส่วนในบุญใหญ่ๆในครั้งนี้
สา
แต่กำลังทรัพย์ของพระองค์เอง ของพระอนุชาเนี่ยนะจ๊ะ แต่ความปิติของพระองค์ในครั้งนี้มีกำลังมากปานประหนึ่งว่าพระองค์ได้ ทรงถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยทีเดียวแหละ
สา
มีปิติสูงมาก และด้วยความปลื้มปิติแบบยกกำลังคูณสองนี่เอง จึงทำให้พระอนุชามีทรงมีความปิติสุขมากกว่าใครทั้งหมด เพราะคนอื่นไม่ได้ยกกำลัง แค่ว่าขอไม่ส่วนร่วมแต่นี่ทั้งคุมด้วยร่วมทุนทรัพย์ด้วย ที่มาทั้งหมดแค่ร่วมทุนทรัพย์ ถ้าจะประมาณความปิติสุขของพระองค์ให้เห็นภาพ เราก็ทรงเหมือนนักเดินทาง ที่เดินทางอยู่กลางทะเลทรายมานานแสนนานนี่ และจู่ๆก็ได้มาเจอกับแนวป่าอันร่มรื่นเออ นี่นะจ๊ะ และแหล่งน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์มารออยู่เบื้องหน้า หรือเหมือนเหล่าหมู่พมร ผึ้งที่บินมาเจอแหล่งเกสรที่หอมหวานป่านน้ำผึ้งเดือนห้าโอ้ นี่อุปมาหลายๆอย่าง ตัวมันเล็กๆนี่นะ มันอยู่ข้างทางครูไม่ใหญ่ แต่มันมีเรื่องของเคยจะขยายตัวให้ใหญ่เท่ากับบัว มันคือ ใช่ใช่ หรือเมื่อเราอึ่งอ่าง แล้วบางตัวก็คล้ายๆอึ่งอ่าง แต่มันมีปุ่มเยอะแยะ คางคกแล้วก็มีนกปลา ที่ต่างเริงร่าแสดงอาการดีอกดีใจเมื่อเจอสายฝนอย่างนั้นแหละ อย่างนี้เขาเรียกว่าคางคกร่าเริงเนี่ยเออ นี่คล้ายๆคนเดินทางกลางทะเลทราย มาเจอแหล่งน้ำนี่นะจะขยายภาพใหญ่ขึ้นหน่อย อ๋อมันกำลังเดินกลางทะเลทราย เจอแหล่งน้ำ เจอสายฝนนี่นะจ๊ะ มันผึ้งเจอเกสร เหมือนกบคางคกนกปลา เจอสายฝน อ่าอย่างนี้แหละคือเกิดอาการอร่าเริงทีเดียว ดังนั้นเมื่อพระมหาเถระ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในบุญกองทุนสร้างวัดกับพระองค์แล้ว พระมหาเถระจึงฝากโอวาทให้ทุกๆคนช่วยกันสร้างวัดใหม่นี้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เต็มความสามารถ เพื่อที่บุญนี้จะได้เป็นสายสมบัติติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ อีกทั้งจะได้เป็นสายบุญที่ทำให้ทุกคนได้ลงมาเกิด มาร่วมสร้างบารมีกันอีกในภพชาติต่อไป
สา
เออแล้วแคว้นที่ติดกับแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวชนะ แคว้นต่างๆเหล่านั้นนั่นนะ จะมีส่วนร่วมในวัดแห่งนี้ไหม
อา
เออ ยังไงยังไงก็ไม่บอก
อา
นี่นะ เพราะต้องให้ตอนนี้จบก่อน
อ๋อ
และที่สำคัญที่สุด พระองค์ทรงมีความปรารถนาจะสร้างวัดใหม่แห่งนี้สำเร็จโดยเร็วที่สุด เพื่อจะได้ทันใจทันใช้และทันเวลา ให้พระมหาเถระผู้ใหญ่ ซึ่งก็คือคุณยายอาจารย์ ได้อยู่ชื่นชมวัดใหม่แห่งนี้ เพราะในขณะนั้นพระมหาเถระผู้ใหญ่เริ่มมีอายุสังขารมากแล้ว ถ้าเทียบกับอายุมนุษย์ในยุคปัจจุบันก็คงประมาณ เกือบแปดสิบเลย นี่นะจ๊ะ ประมาณนั้น เมื่อ พระมหาเถระ ประทานโอวาทจบ พระอนุชาและเหล่าข้าราชบริพารทุกคนก็ได้รับปากกับพระมหาเถระว่า ทุกคนจะช่วยกันสร้างวัดให้สำเร็จโดยเร็ว จะไม่ช้าเหมือนชาตินี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ และจะทำบุญในครั้งนี้อย่างเต็มที่ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ ไม่ใช่เต็มที เต็มที่ที่ทุกคนพึงมีเพื่อให้สมกับที่พระองค์ทรงเมตตาทุกคนได้มีส่วน ร่วมในบุญใหญ่ครั้งนี้
สา
นี่เนาะ จากนั้นทุกคนก็ได้กราบลาพระมหาเถระ แล้วก็เดินทางกลับด้วยใจที่มีความปีติเบิกบาน อย่างแรงเออ อย่างแรงอย่างแรง และในช่วงที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับ พระอนุชารวมทั้งเหล่าข้าราชบริพารทุกคนต่างก็พูดถึง แต่เรื่องนี้ด้วยใจที่อเลิศเบิกบานไปตลอดเส้นทาง เปรียบเสมือนพระมหาเถระได้ทรงเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนที่มาในวันนี้ เหมือนกับ ว่าทุกคน มีความ happy แล้วก็ happy ดีดากลับ ไป นี่พระราชวังนี่นะจ๊ะ ปีติสุข happy กับทุกคนเลย และเมื่อพระอนุชาและเหล่าข้าราชบริพารได้กลับเข้าไปในเมืองแล้ว เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร
อ่า
จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ก็คงจะต้อง
ติดตามตอนต่อไป
ใช่